ต่อมานะครับหลังจากที่เราได้แบบครบทั้ง 4 หมวดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถทำในส่วนของสารบัญแบบได้ครบ ทุกหมวดแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำไปแค่ในส่วนของแบบทางสถาปัตยกรรมนะครับ ก็เริ่มจากแบบสถาปัตย์ก็จะจบที่ตามภาพนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบบโครงสร้างก็จะเป็น 10 แผ่นนะครับ ในส่วนของแบบไฟฟ้าก็ 3 แผ่น แล้วก็แบบสุขาภิบาลที่ 6 แผ่นนะครับ เราก็จะเข้ามาดูที่ตัวสารบัญแบบเริ่มจากตัวโครงสร้างนะครับ ก็ 10 แผ่นอยู่แล้วก็ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ก็ในส่วนของ แบบไฟฟ้าก็ต้องเพิ่มขึ้นมา 1 แผ่นนะครับ ก็กดเลือกตัวหนังสือครับ กด CO ครับ Copy ครับ แล้วก็คลิกเลือกจุดอ้างอิงนะครับ มาลากวางไว้ข้างล่างครับ จากนั้นดับเบิลคลิกขึ้นมาแก้เป็น E03 นะครับ ในส่วนของแบบสุขาภิบาลก็ต้องเพิ่มเติมอีก 1 แผ่นนะครับ เลือกตัวหนังสือแล้วก็กด CO ครับ Copy คลิกเลือกจุดอ้างอิงครับ แล้วก็มาวางด้านล่าง จากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยน ในส่วนของแผ่นที่ S05 เป็น SN06 นะครับ ในส่วนของแผ่นแรกก็จะเป็นรายการประกอบแบบโครงสร้างตามนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้แก้ไขอะไร เปลี่ยนแค่ตัวหนังสือแผ่นแรกนะครับ เป็นคำว่ารายการประกอบแบบให้ตรงกับข้อความที่เราได้พิมพ์ไว้ใน Title Box นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวหนังสือบรรทัดถัดมานะครับ เหมือนเราจะไม่ได้ใช้แล้วก็ สามารถลบทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเลือกครอบตัวหนังสือทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ move M enter นะครับ แล้วก็คลิกจุดอ้างอิงลากขึ้นมาคลิกด้านบนนะครับ ถัดมานะครับก็ยังคงเป็นรายการประกอบแบบโครงสร้างไปอยู่จนถึงแผ่นที่ S04 เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้แยกในส่วนของตัวแผ่นเนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนในส่วนของข้อความนิดนึงนะครับ ให้เกิดความแตกต่างนะครับ ก็เป็นแบบมาตรฐานงานโครงสร้างครับ แล้วก็ Copy ในส่วนของชื่อนะครับ ไปวางเอาไว้ในแผ่นที่ 2 แผ่นที่ 3 นะครับ กด Ctrl C ครับ Ctrl V ตามปกตินะครับ แผ่นสุดท้ายก็กด Ctrl V ครับ ถัดมาในส่วนของคำว่าโครงสร้างนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นโครงสร้างพื้นนะครับ ในส่วนของแผ่นแรก ในส่วนของแผ่นที่2นะครับ ก็อาจจะเพิ่มข้อความเป็นโครงสร้างพื้นเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของแผ่นแรกกับแผ่นที่ 2 ก็คือจะเป็นพื้นตามปกตินะครับ แล้วก็ ในส่วนของแผ่นสุดท้ายเราก็จะแก้ไขข้อความเป็นตัวเหล็กเสริมโครงสร้างนะครับ ทีนี้เราก็ทำการแก้ไขนะครับในส่วนของแผ่นที่ S02 03 04 นะครับ ก็เริ่มจากแก้ไขเป็นแบบมาตรฐานงานโครงสร้างพื้นก่อนนะครับ จากนั้นครับกดลบในตัวของ S0304 ออกนะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ ในส่วนของข้อความจากแผ่นที่ 02 นะครับ เอามาใช้กับ แผ่นที่ 3 แผ่นที่ 4 นะครับ ก็ใช้คำสั่ง CO ตามปกตินะครับ CO Copy ครับ จากนั้นครับ ในส่วนของแผ่นที่ 2 ที่ 3 ก็คือเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็ในแผ่นที่ 4 ก็จะเป็นแบบมาตรฐานงานเหล็กเสริมโครงสร้างลบคำว่าพื้นทิ้งไปนะครับ จากนั้นก็ move ครับ ในส่วนของตัวหนังสือนะครับ M Enter แล้วก็คลิกลากไปทางขวาเพื่อให้อยู่ในกรอบนะครับ ในส่วนที่แผ่นที่ S06 เป็นต้นไปนะครับ เราก็มาดูว่าในตัวแบบของเราเนี่ยเราใช้เป็นชื่ออะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากแปลนฐานรากนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็มา Ctrl V ที่แผ่นที่ S06 นะครับ แผ่นถัดไปครับก็คลิกที่ตัวหนังสือครับ แล้วก็กด Ctrl C ครับ กลับมา Ctrl V วางไว้ที่ในสารบัญแบบนะครับ แผ่นถัดไปก็จะเป็นแปลนโครงหลังคานะครับ กด Ctrl V เช่นเดิมนะครับ วางไว้ในส่วนของแผ่นที่ S07 นะครับ แล้วก็ 3 แผ่นสุดท้ายนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด Ctrl C Ctrl V มาวางไว้ในแผ่นที่ S08 แผ่นที่ S09 แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับ ในส่วนของแผ่นที่ S10 นะครับ เราก็จะได้ชื่อแบบครบทั้ง 10 แผ่นนะครับ จากนั้นก็ทำการ move นะครับ ตัวหนังสือให้อยู่ในแนวเดียวกันกับตัวแผ่นอื่นๆด้านบนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง m enter นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนคำสั่ง เราก็สามารถกด space bar เป็นการ repeat คำสั่งได้เลยนะครับ จากนั้นครับในส่วนของแบบวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ เราก็จะ Copy ในส่วนของแปลนระบบไฟฟ้าแผ่นที่ 3 นะครับ ก็คือแปลนเต้ารับไฟฟ้าครับ มาวางไว้ในส่วนของแผ่นที่ E03 นะครับ เพราะว่าแผ่นที่ 1 กับ 2 เนี่ยตัวหนังสือถูกต้องแล้วนะครับ ในส่วนของแปลนสุขาภิบาลครับ ก็ไปดูเช่นเดิมนะครับ ว่าเราจัดวางในส่วนของตัวชื่อแบบเอาไว้อย่างไรนะครับ ก็ทำการ Copy ครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ แล้วก็กด Ctrl C ครับ จากนั้นก็มา Ctrl V วางเอาไว้ที่ในส่วนของตัวแบบนะครับคำว่ารายการประกอบแบบก็ Copy มาวางเอาไว้ด้านหน้าเลยนะครับ แผ่นที่ 3 แผ่นที่ 4 ก็จะเป็นแผ่นสุขาภิบาลชั้นล่างนะครับ แล้วก็แปลนระบบน้ำดีชั้นล่างนะครับ 2 แผ่นสุดท้ายก็จะเป็นมาตรฐานนะครับ ตัวถังบำบัดนะครับ ก็ Copy มาวางไว้ในส่วนของแผ่นที่ S05 นะครับ แผ่นสุดท้ายของเซตแบบเรานะครับ ก็จะเป็นแบบมาตรฐานบ่อพัก ก็ Copy ในส่วนของตัวชื่อมาวางไว้ที่แผ่นที่ S06 นะครับ ทีนี้ก็จะครบแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเซตแบบที่เราจะใช้ในส่วนของการยื่นขออนุญาต หรือแม้แต่จะเอาไปทำการก่อสร้างนะครับ ก็กดเซฟเอาไว้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันในตอนถัดไปครับ ขอบคุณครับ